ชัดเจนแล้วครับวันนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญลงมตินะครับวินิจฉัยว่าการหาเสียงของพรรคก้าวไกลในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาเพื่อ ที่จะรณรงค์และก็ผลักดันให้มีการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย นะครับเป็นการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเป็นความผิดนะครับแต่ศาลท่านไม่ได้ไปชี้ว่าก้าวไกลต้องรับผิด กรรมการบริหารพรรคต้องรับผิดพรรคต้องถูกยุบไหมนะครับเพราะผู้ร้องให้ศาลวินิจฉัยในวันนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มีคำขอนะครับคำขอแค่ว่าพฤติกรรมนี้มันขัดไม่ขัด นะครับซึ่งศาลก็วินิจฉัยตามคำขอนะนะครับว่ามันขัดมันทำไม่ได้ นะครับแต่ว่าต้องคิดต่อถ้าเป็นฟุตบอลก็ดูครึ่งหลังอ่ะวันนี้เห็นแค่ครึ่งแรกต้องไปดูครึ่งหลังต่อนะครับว่าจะมีใครนำเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยไปขยายความ ได้บ้างแล้วก็แล้วก็จะมีหน่วยงานในรัฐธรรมนูญ หน่วยงานที่เป็นทางการหรือนักร้องบรรดาผู้ที่นักเคลื่อนไหวทั้งหลายเนี่ยจะขยายผลอย่างไร แน่นอนเฉพาะหน้าเนี่ยผมคิดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเลยล่ะซึ่งเป็น เจ้าภาพหลักที่เป็นทำหน้าที่ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองด้วยเมื่อพรรคการเมืองทำหน้าที่ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับบทบาทของกกต.ก็ต้องทำหน้าที่เป็นต้นเรื่องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่า จะนำไปสู่การยุบพรรคหรือไม่ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่กกต.คงปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องทำเรื่องนี้ด้วยตัวเอง นะครับอันที่สองก็ต้องดูว่าจะมีใครไปร้องต่อปปช.เรื่องของความผิดฐานจริยธรรมไหม นะครับเพราะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีอำนาจวินิจฉัยนะครับ ความผิดทางจริยธรรม อันเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ ด้วยใช้ฐานความผิดทางจริยธรรมเนี่ย นำไปสู่การถอดถอนตัดสิทธิการเมืองพ้นสมาชิกภาพของสสมาแล้วหลายคนนะครับตลอดชีวิตด้วยซ้ำไปเช่นคุณจิระเจนจาคะ นะครับคุณปรินาอย่างเงี้ยก็โดนตลอดชีวิต นะครับหรือแม้กระทั่งคุณ ช่อเงี้ยนะครับก็ก็ตั้งต้นโดยปปช.ซึ่งแน่นอนก็คงมีคนไป ไปร้องต่อปปช.ว่าการที่สสบางคนไปประกันตัวผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย นะครับเข้าข่ายความผิดจริยธรรมหรือเปล่าช่องนี้ก็ไปปปช.ได้ นะครับส่วนจะเป็นหน่วยงานใดหรือเป็นในกรในขอไปร้องเนี่ยก็ต้องดูต้องจับตานะครับ ว่าจะมีนักเคลื่อนไหวคนใดไปไปไปเอาเรื่องนี้ไปขยายผลหรือเปล่าพูดง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ มันหยุดอยู่แค่ การกระทำดังกล่าวเป็นความผิด เป็นความผิดที่เกิดขึ้นแล้ว และความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ย จะรับผิดชอบอย่างไรวันนี้ไม่มีเรื่องความรับผิดชอบให้บอกแค่ว่าให้หยุดปฏิบัติการดังกล่าว นะครับให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวแต่ว่าไอ้ความผิดที่เกิดขึ้นล่ะ นะครับก็คงไปว่ากันยกต่อไปซึ่งก็คงไม่นานนะครับเพราะว่า ฐานวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้วางกรอบได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับแล้วก็ดุดันมากทีเดียว นะครับดุดันขนาดว่าต่อไปนี้การวิพากษ์วิจารณ์มาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งในแง่ที่เป็นคุณเป็นโทษ ทั้งเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยของบุคคลทั่วไปของสื่อมวลชนเองก็ตาม ผมว่าแทบจะทำได้ยากขึ้น บางคนอาจจะเลือกที่จะไม่พูดถึงเลย นะครับเพราะว่ากรอบค่อนข้างชัดว่าทำได้ให้ไปทำในสภา นะครับแต่ให้ไม่ปราศัยขึ้นเวทีไปประกันตัวเข้าร่วมเคลื่อนไหว นะครับใช้โซเชียลแคมเปญเพื่อแก้ไขมาตราหนึ่งสองเนี่ยศาลบอกเลยทำไม่ได้ ฉะนั้นบุคคลทั่วไปถ้าจะทำก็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 คงมีความเสี่ยงเป็นสสยิ่งอันตรายเลยจากนี้ไป มันก็คิดต่อแหละว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าแบบนี้ก็จะเข้าทางกับ พรรคก้าวไกลบางปีกหรือเปล่าที่เขามองว่ามาตราหนึ่งสองเนี่ยเป็นปัญหาการจัดการในพรรคพอสมควรเพราะบางส่วนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยว่าพรรคไปไปพูดเรื่องนี้มากไปจนทำให้บางทีมัน ทำงานในสภาแล้วกลายเป็นพรรคเดียว ไม่มีแนวร่วมอะไรจนเป็นเงื่อนไขทำให้ตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่างเสียโอกาส ใหญ่หลวงไปเมื่อเมื่อ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมากรณีคุณพิธา ฉะนั้นบางปีก็จะมองว่าดีศาลห้ามแล้วต่อไปเราก็มีข้ออ้างอธิบายมวลชนว่าเราก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ไปพูดเรื่องอื่นกระจายอำนาจตรวจสอบรัฐบาลเสนอนโยบายและสวัสดิการ ก็อาจจะเป็นโอกาสดีถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง ต้องต้องแก้โจทย์กรณีคำร้องยุบพรรคที่จะตามมาจากนี้ก่อนนะครับว่าจะจะรอดอย่างไรหรือหรือแม้กระทั่งตัวคุณพิธาเองนะครับในฐานะหัวหน้าพรรค หรือสสสี่สิบสี่คนที่ไปเข้าชื่อเสนอร่างกฎหมายแก้หนึ่งหนึ่งสองก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งบรรดาสสหรือคนที่เคยเป็นสสนะครับที่ไปยื่นประกันตัวเนี่ยจะต้องมีความผิดทางอาญาด้วยไหมเนี่ย โอ้ยังไม่จบง่ายๆตามกันอีกเดือนสองเดือนถึงจะมีความชัดเจนครับ